สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ สองพันยี่สิบ งานดีๆ คอนเทนต์เรื่องบ้านแบบแน่นๆ ที่อยากจะชวนให้ทุกคนไปกัน ชมสวนซื้อต้นไม้ไปเวิร์กช็อปต่างๆ ก็มาได้เลยค่ะที่งานนี้ค่ะ มาดูโซนอุปกรณ์กันเลยค่ะ มีอุปกรณ์มากมายถูกใจสายแคมป์ สายแคมปิ้งพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับโซนนี้ มาดูโซนต้นไม้กันค่ะ เลือกต้นไม้สบายใจ เดินยังไงก็ไม่ร้อน จะหาไม้ใบ ไม้ดอก แคคตัส ไม้อวบน้ำ ไม้ล้อม ไม้ผล ว่าน บอนไซ แม้แต่ไม้มงคลเรามีหมด คุยได้สอบถามความรู้การปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประกวดสวนตู้ปลา เซียนตู้ปลามีว้าวแน่กับการประกวดนี้เลยค่ะ มาดูการออกแบบกันบ้างค่ะ พบไอเดียงานออกแบบแบบยั่งยืนจากนิทรรศการ Better Room จาก Room กับผลิตภัณฑ์รักโลกที่ทั้งดี เก๋ และน่าใช้งานด้วยค่ะ มาดูโซนไอเดียผนังดินกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมที่อินกับธรรมชาติต้องไม่พลาดงานนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจผนังดินนะคะ ตรงบ้านตัวอย่างกลางงาน มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างผนังดินให้เก็บเกี่ยวกันในรูปแบบดิจิทัล เจอ คิว อาร์ Code ตรงนี้ยิงเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ภายในงานมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมป์ การจัดสวน การประกวดสวนตู้ปลา ไอเดียต่างๆ เห็นอย่างนี้แล้วห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจาก Thaihometown กันด้วยนะครับ